มืดอะทำไมมืดจังเลย โย่สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KK.Sansanee ทึงทึงดูหน้าผากอันเถิกถากและเป็นสิวเต็มไปหมดเลย ไปวันนี้นะคะเรามี mission นะคะก็คือเราจะพาพ่อไปลองกินอาหารญี่ปุ่นกันแล้วก็จะเอารูปรับปริญญานะคะไปเข้ากรอบ
อ่ะไป
อ่ะเดี๋ยวไปเจอกันที่ห้างเลยละกันเนาะ โอเคเอาละค่ะตอนนี้ก็อยู่ที่ห้าง Big C Extra สาขาบางใหญ่เรียบร้อยแล้วนะคะ เอาล่ะค่ะเรามาถึงร้านที่จะทำการอัดกรอบรูปแล้ว ใช่เอ๋สวัสดีค่ะ
ครับ ครับ
สวัสดีค่ะนิวทำ vlog อยู่นะคะ เย้อันนี้ก็เป็นร้านที่ว่าจะมาทำการเอารูปเข้า อันนี้เป็นรูปรับปริญญาหนูนะคะรูปรับปริญญาหนูเธอเอามาผิดรูปหรือเปล่าเธอ
มามาทีนึงนี่แบบว่ามาทั้งร้านเลย
นี่
ประวัติศาสตร์
เอาใส่ไว้ในกล่องก็ได้
กล่องหมดหน้าที่ละ
อันไหนนะคะ
แอบยิ้มด้วยเน
ส่วยสวยนี่หนูสวยมากเลย
สวยมากเลย
กว่าจะจบได้ลุ้นกันทั้งหมู่บ้าน
เป็นกรอบแบบไหน
เอาไหนบอกพี่เขา
ไม่พ่อแหละอยากได้แบบไหนเพราะว่าพ่อเป็นคนอยากได้
ถ้าอัดนิดหน่อยก็อัด
วิทยาศาสตร์นี่จะแพงไหม
จะถูกกว่ากระจกแต่กระจกจะสวยกว่ากระจกมันจะเก็บไว้ได้นานแต่วิกก็จะเบา
สวยกว่ากระจกสวยกว่า อันนี้อันนี้ถ่ายอะไรครับ
อันนี้ถ่ายบล็อกค่ะ
เป็นยูทูบเบอร์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อย่าลืมกดไลค์นะครับเพจยี่สิบสี่แกลเลอรี่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
มีการขายของบนช่องไก่ด้วยนะเนี่ย
คุณเองก็ใช่นะ คุณเองก็ได้นะ <laughs> อันนี้วิทยาศาสตร์จะดีไหม
ได้ครับ มันจะได้ใหญ่
เออ เออ แล้วก็ เออ
ๆมีกระจกไหมคะกรอบกระจกก็สวย
กระจกเหรอ
ก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าให้เขาคุยกันแล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูผลสรุปผลลัพธ์กันทีหลังเพราะว่าแบตจะหมดอ่ะเราหยิบกล้องได้เราก็แบบเออมาเลยไม่ได้เช็คอะไรเลย คุยธุระเรื่องของรูปเรียบร้อยไปแล้วนะคะเดี๋ยวประมาณวันจันทร์มั้งก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวไว้มารับรูปก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะออกมาสวยแค่ไหนแต่ว่าตอนนี้แบตมันจะหมดอะเราว่าคอนเทนต์ที่เราว่าจะให้พ่อกินราเมงเนี่ยคงจะไม่ได้ว่ะอาจจะต้องแบบไม่ได้ตัดใส่อะไรประมาณนี้เพราะว่าแบตมันจะหมดไงคือถ้าแบตหมดเราก็คือจะไม่ได้ปิดรายการเว้ยโอเคตามนั้นแหละงั้นเปลี่ยนเป็นคอนเทนต์อัดรูปแล้วกันเนาะ โย่ฮ่าฮ่า วันนี้ก็มาเอารูปนะครัชแต่ว่าแต่ว่าวันนี้เราจะต้องมาทำฟันด้วย เนื่องจากว่าห้างมันเปิดแล้วใช่ปะเราอ่ะก็ต้องมาทำฟันด้วย ซึ่งเราชอบมากเลยอ่ะ คือแบบใส่แมสมาแล้วก็แบบว่าดีไม่ต้องแต่งหน้าอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราไปเจอกันที่คลินิกเลยแล้วกันนะ ทุกคนคะหมอไม่เข้าค่ะ ประเด็นคือเราก็ไม่ได้เสียตังค์มาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ไม่ได้เขียนคิ้วเลย
สวัสดีค่ะ มาแล้ว แซดนเห็นไหมหาเราเจอบอกว่าเราอยู่ตรงไหน
ร้ายมาก
เดี๋ยวเราต้องจ่ายเงินแล้วอะถึงนาทีที่เราไม่อยากจะเสียเงินเลย
อันนี้เก็บไว้ก่อนเนาะ เก็บไว้ขยายเป็นภาพใหญ่
ทั้งหมดสองแสนแปดหมื่นบาท
อันนี้เก็บไว้ก่อน ไปติดตามต้องไปดูน้องด้วย ยูทูบอะไรนะ ลืมแล้วลืม มาคนนี้หยุดเหรอคะ
วันนี้
เอยอันนี้คือของแม่กับพ่อรอนะ
ฮะดี
อันนี้คือโทรไปแล้วว่าวันไหน
แล้วก็อันนี้
มาหาได้
แหมไม่ธรรมดา
ของตัวเองเอาเล็กไปก็พอ
ได้
ไม่ทำให้อามาหรออาเนี่ยอาอยู่ข้างหลังในครอบครัวตากล้องครอบครัวตากล้อง
เออจะทันไหมอ่ะ
ได้เอาอันเล็กๆให้แกก็ได้อันหนึ่งไม่ต้องใหญ่มากเอาไหม
อุ้ยไม่ได้เอาไอ้นั่นมาอุ้ยมันอยู่ในนี้
ไอ้ยา
เอาไว้ให้อาด้วย
เขาจะได้ไม่น้อยใจ
ใช่ใช่ใช่
ไหนก็จ่ายตังค์แล้ว
<laughs> เนี่ยร้านเนี้ยนะคิดให้ดีนะว่าจะมาทำรูปร้านเนี้ย
หมดตัว
เดี๋ยวกูก็ขอเอารูปจากในกล้องก่อนแล้วมันต้องปิดกล้องโอเค ฮึบจ้า คือจะบอกว่าคือจะบอกว่ามันมองไม่เห็นเราใช่ไหมไม่เห็นน่ะเดี๋ยวไว้ไปแกะให้ดูที่บ้านก็แล้วกัน ชูรุง <laughs> ดูนี่นะฮะ คืออยากให้ดูรูปนี้คือแบบถามว่าดั้งอยู่ตรงไหน ให้ตายสิ ดั้งฉันอยู่ไหนวะเนี่ยไม่น่าเชื่อเลย แหมก็อันนี้นี่เรากับป้าคือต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 าคาวาอิเดสก็ ให้คาวาอิเดส แล้วก็รูปเรา นี่ เท่ใช่ไหม <laughs> อยากมีวันแบบนี้บ้างก็ตั้งใจเรียนนะคะน้องๆ โอเคถึงเวลาจังหวะที่เราไม่อยากให้มันมาถึงเลยนั่นก็คือ ช่วงเวลาของการจ่ายตังค์ อันนี้ของหนูเท่าไหร่เอ่ยคะทั้งหมด อันนี้อันนี้เป็นบิลของยอดตัวเก่า แล้วก็มีไอตัวใหม่นี่ด้วย
อันนี้อันนี้พี่มันรูปสิบบาทก็จะเป็นร้อยยี่สิบค่ะ
ทั้งหมดเป็นเท่าไหร่
หนูทอนให้เก้าบาท เป็นหนึ่งเจ็ดเจ็ดหก
หนึ่งพันเจ็ดร้อยนะคะทุกคน
แปดร้อยก็ได้ค่ะให้ติ๊บอันนี้คือเป็นติ๊บใครมาให้ได้ซองกลับบ้าน
อันนี้เป็นซองสมัครเรียนนะคะ นี่เราแค่มีส่งมอบเราได้มีส่งมอบด้วยนะคะ
อันนี้คือติ๊บค่ะ
หมดไปแล้วเงินสองพันนี่เงินเดือนเพิ่งออกนะ พอเงินเดือนออกปุ๊บได้จ่ายปั๊บ
อันนี้ค่ะเอาส่งมอบได้ไหมคะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เนี่ยเราได้ลดตั้งเก้าบาทเลยนะทุกคน
แบบว่าพูดแบบดีใจมาก
เราได้ลดตั้งเก้าบาทเนี่ยมาอัดรูปร้านเนี้ยดีตรงไหนรู้ปะ
เก้าบาทแต่งฟรีค่ะลดให้น้อย
บอกว่าถ้าบอกว่ารู้จักกุ๊กไก่มานะก็คูณสอง
เพิ่มเพิ่มของเพิ่มมาได้ร้านนี้ใจดีเป็นกันเองมาทีก็ให้ลูกค้าแต่งเองด้วยทำเอง
ให้ลูกค้าทำเองทำเองทุกอย่างเลยค่ะ ไปกลับบ้านกันดีกว่า
กลับกลับยังไงกัน
กลับได้กลับได้
เอาถุงใหญ่เอาถุง
หนูไปได้หนูไปได้เชื่อมั่นในฝีมือหนูนะคะไปทุกคนเราไปทุลักทุเลด้วยกัน ตอนนี้นะก็อยู่ที่รถมอเตอร์ไซค์ละอ่ะดูสภาพนะเราจะเอาของมันไว้ข้างหน้าแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราก็จะขับมอเตอร์ไซค์กลับบ้าน แล้วเราจะตั้งกล้องยังไง คือถ้าพวกแกอยากดูความลำบากทุลักทุเลขนาดนั้นก็เอิมใจเย็นนะ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปอย่างนี้นะเราก็จะขับรถไปแบบนี้ my god my god กล้องกูก็ต้องถือแล้วคือกูทำเพื่ออะไร นี่นะเราจะไปสภาพนี้เอเอ้ยได้สินี่ฉันทำอะไรอยู่เราว่าเราควรจะปิดกล้องก่อนอะไม่งั้นอะกล้องพังแล้วคือแบบทุกอย่างก็คือจะจบเว้ยแล้วคือ YouTube เราก็จะไม่สามารถทำต่อได้เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านแล้วกันนะ แทมคลิปนี้นะคะก็ ใช้เวลาในการถ่ายทำนานมากปีกว่าๆเลยนะคะคุณผู้ชมจริงๆคือตั้งแต่ได้รูปมาใช่ไหมแล้วก็ไปเข้ากรอบเข้ากรอบเสร็จปุ๊บก็มา <laughs> ทำการตัดต่อก็ดองมาสักพักหนึ่งแหละในที่สุดก็คือได้รูปมาใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยวเราเอารูปที่เราถ่ายรวมกับทางคณะมาโชว์ละกันเนาะนี่ค่ะเป็นรูปที่เราถ่ายกับทางคณะใช่ไหมหาเราเจอไหมหาเราเจอไหมนี่เราอยู่ตรงนี้เห็นปะไหนอะ ใช่ปะวะ ดูดิ นี่เราเราอยู่นี้นี่นี่นี่เออนี่แหละมองไม่เห็น <laughs> เออนั่นแหละก็ ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะกับการเรียนก็ถือว่าทำได้ดีนะคะก็ต้องขอโทษด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เพราะว่าเราใช้เวลาถ่ายทำนานมากๆแบบปีกว่าๆเลยอะ <laughs> ก็ถือว่าจบนะคะสำหรับคอนเทนต์ที่ว่าเอารูปรับปริญญาไปใส่กรอบนะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะขอบคุณทุกคนที่กดติดตามแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งเรื่องนี้แบบน่าตื่นเต้นมากๆทุกคนเรื่องเนี้ยคือเราอะช่องเนี้ยค่ะช่อง KK.Sansanee เนี่ยมี Subscribe ถึง หนึ่งร้อย subscribe แล้วค่ะ เย้ สุดยอด ในที่สุดเราก็ทำได้ เห็นไหมอืมเก่งจังเลยอ่ะ เก่งอ่ะ ขอบคุณสำหรับทุกคนที่เข้ามากดติดตามเข้ามากดไลค์แล้วก็มาคอมเมนต์ในคลิปนะคะ ก็คลิปหน้าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไร อาจจะเป็นเพลงก็ได้ อาจจะเป็นพอดแคสต์ก็ได้นะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ แล้วก็ช่วยแชร์เป็นกำลังใจคอมเมนต์ใต้คลิปกดถูกใจอะไรก็ได้นะคะ ที่จะช่วยในเรื่องของการสนับสนุน support ช่อง KK.Sansanee ให้มันกดสร้างรายได้ได้เร็วๆเข้าใจเปล่าสำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องบอกว่าบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า See you นะ Have a nice day. บ๊ายบาย.